สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อนี้นะคะปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ใบแรกขึ้นมานะคะความสดใสร่าเริงความสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะนะจะดึงดูดเงินทองจะดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิตเรานะคะหัวเราะดังๆให้ตังเข้าเลยค่ะช่วงนี้ยิ่งสนุกกับสิ่งที่ทำยิ่งเรามีความเบิกบานใจยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเราก็จะไปดึงดูดเอาโชคลาภเงินทองดึงดูดเอาโอกาสใหม่ๆดึงดูดเอาความสำเร็จเข้ามาในชีวิตค่ะเป็นช่วงที่อาจจะมีคนที่อายุอ่อนกว่าเรานะคะนำโชคลาภนำข่าวดีเข้ามาให้เราด้วยค่ะใบต่อมาขึ้นมาเป็นคิงถ้วยนะคะอาจจะเจอผู้อุปถัมภ์ที่ดีที่เข้ามาในชีวิตนะคะเป็นสายฝอก็ได้นะคะหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้เป็นคนใจดีแหละนะคะที่จะเข้ามาอุปถัมภ์เรามาให้การสนับสนุนมาให้คำปรึกษามาให้คำแนะนำนะคะ8ดาบนะคะอีกสิ่งหนึ่งนะที่ใบเตยเห็นก็คือการได้ปลดล็อกนะคะชีวิตปัญหานะคะ การปลดล็อกชีวิตการปลดล็อกปัญหาอะไรที่มันลุมเล้าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคในชีวิตนะคะจะมีการคลี่คลายนะคะมีอิสรภาพทางการเงินการเงินการทองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยร่ำรวยสำเร็จดึงดูดเงินทองดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้ทุกทิศทางและที่สำคัญเนี่ยนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะใบต่อมาค่ะ ใครที่ทำงานอย่างหนักทำงานหลายจ็อบทำงานหลายหน้าที่ทำหลายงานหลายอย่างนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะนะหน้าที่การงานที่เราทำอยู่นะคะจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะได้รับผลตอบแทนดีนะคะการงานสำเร็จนะคะเนี่ยนะคะมงกุฎแล้วก็รูปดาบขึ้นมาคือชัยชนะคือการที่เราสะสางปัญหาสะสางอุปสรรคต่างๆได้นะคะเป้าหมายในชีวิตชัดเจนขึ้นนะคะถ้าเราอยู่ในความคลุมเครืออยู่ในปัญหาที่มันเป็นปมเป็นเงื่อนที่เราแก้ไม่ได้นะคะใน3เดือน6เดือนเนี่ยเราจะสะสางเรื่องนี้ได้แก้ไขเรื่องนี้ได้นะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่และเป้าหมายของเราจะชัดเจนขึ้นนะคะหลายๆท่านเป็นสายบู๊บุญนะคะลุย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 บุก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 ทะลุทะลวงอย่างหนักหน่วงเลยนะคะจะเป็นช่วงที่เราแบบบ้าดีเดือดมากๆในการใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บังเกิดแน่นอนนะคะอย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะโชคดีทุกๆ